อินทนิลวีรบุรุษนักรบเสือพราน ผู้ไม่มีโอกาสพบหน้าลูกชายที่เกิดมาใหม่เขาคือพ่อคนหนึ่ง ที่จากบ้านไปเพียงไม่กี่วันหลังลูกชายลืมตาดูโลกเขาบอกภรรยาว่าจะกลับมาให้เร็วที่สุด เพื่ออุ้มลูกน้อยครั้งแรกที่ฐานภูเทิง ทหารพรานไทยต้องเผชิญหน้ากับการบุกของทหารเวียดมินที่มีกำลังเหนือกว่าเมื่อข้าศึกประชิดฐานจนแทบไม่มีทางรอด เขาเลือกที่จะปกป้องศักดิ์ศรีทหารไทย ด้วยการขอให้ปืนใหญ่ยิงลงที่ตั้งของตนเอง เขาเสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อหยุดยั้งข้าศึกไม่ให้ยึดฐานได้สำเร็จเขาไม่เคยได้กลับมาบ้านหรอกไม่เคยได้อุ้มลูกน้อยที่เพิ่งเกิดวันนี้ ลูกชายของเขาได้เติบโตเป็นทหารผู้เข้มแข็ง แต่ยังคงมีคำถามในหัวใจว่าพ่อจะได้เห็นเขาบ้างไหมแม่ของเขาบอกเสมอว่า ถึงเขาจะจากไป แต่เขาได้ตายอย่างมีเกียรติชื่อของเขาอาจร่วงหล่นในสนามรบ แต่ความรักของเขาจะไม่มีวันเลือนหายร้อยโท ชูเกียรติ สินค้าเจริญ วีรบุรุษผู้เสียสละเพื่อชาติและครอบครัว แม้ไม่มีโอกาสได้พบหน้าลูกน้อยที่รอเขาอยู่อินทนิลแห่งภูเทิง วีรกรรมที่ไม่มีวันลืม